สวัสดีค่ะ สานฝันคิมมีซูให้เป็นจริง ยกทีม Snowdrop เซอร์ไพรส์จองแฮอินถึงกองถ่าย คลิปนี้ค่ะมาส่องโมเมนต์น่ารักน่ารักจากเหล่านักแสดงซีรีส์ Snowdrop ที่ล่าสุดได้พากันสานฝันให้คิมมีซู ส่ง Coffee Truck ไปให้กำลังใจถึงกองถ่าย Connect ผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ของจองแฮอิน โดยมีผู้กำกับชาวญี่ปุ่น อิมิเกะ ทาคาชิ เป็นคนถ่ายทอดเรื่องราว จากโพสต์บนอินสตาแกรมส่วนตัวของจองแฮอินช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสอง เผยให้เห็น Coffee Truck พร้อมมิตรภาพอันอบอุ่นระหว่างนักแสดงในเรื่อง Snowdrop ที่เดินทางมาที่กองถ่ายซีรีส์เรื่อง Connect เพื่อเป็นกำลังใจให้ในผลงานใหม่ของจองแฮอิน ซึ่งการส่ง Coffee Truck ไปให้กำลังใจเขาในครั้งนี้ เป็นไอเดียของคิมมีซู หนึ่งในนักแสดงของ Snowdrop ที่เธอได้เสียชีวิตลงในวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาโดยจองแฮอินก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณถึงเธอ และเหล่านักแสดงที่มาให้กำลังใจอีกว่า ขอบคุณไอเดียของมีซู ผมจะไม่ลืมของขวัญนนี้ไปตลอดชีวิต และขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจผม ผมจะตั้งใจถ่ายทำอย่างเต็มที่จนถึงฉากสุดท้าย ฮเยยุนนี่ ฮีจินนี่ จีซู ชินฮเย อีซอนนัม จุนนี่ ดงกู ขอบคุณทุกคนมากนะ และนี่ค่ะก็เป็นภาพโมเมนต์มิตรภาพสุดน่ารักของเหล่าทีมงานนักแสดง Snowdrop ซึ่งในตอนนี้ก็เดินทางมาถึงตอนที่ สิบเอ็ด แล้ว บอกเลยเข้มข้นและน่าติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากเนื้อเรื่องแล้วยังมีเคมีของนักแสดงนำอย่างจองแฮอินและจีซู ที่กำลังดึงดูดความสนใจของแฟนๆ กับความรักอันอบอุ่นของสองตัวละคร อิมซูโฮและอึนยองโร บทบาทของทั้งสองคนในซีรีส์เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามชมซีรีส์ Snowdrop ได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ผ่านช่องทาง Disney Plus นะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ